สถานการณ์ด้านชายแดนสถานการณ์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรแล้วแต่ ผมต้องกล้าตัดสินใจ แต่แต่ผมมีประสบการณ์ของผมในการตัดสินใจเพราะผมอยู่สนามอยู่ชายแดน มีการสู้รบกันมาชายแดนตลอดสมัยก่อนนี้คอมมิวนิสต์ผมก็อยู่ผมก็ทำงานผมผ่านตรงนี้มามากพอสมควรเพราะฉะนั้นผมรู้ว่า มันจะน่าจะเกิดอะไรขึ้นมันต้องมีการประเมินสถานการณ์ ใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตสามปีห้าปีสิบปี วันนี้เราเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะ วันนี้กำลังถึงจุดที่มันจะเกิดความขัดแย้งกันในภูมิภาคแล้วนะ
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องเตือน
เพราะฉะนั้น ผมก็คิดว่าคนจะเป็นนายกอาจอาจจะมีคนดีกว่าผมก็ได้เขาได้มี การคิดเรื่องนี้หรือยัง นี่ผมกังวลตรงนี้ ถ้าวันนี้เรากำลังพูดกันแต่เพียงว่า จะให้จะแจกจะต่างๆนี้มันมีหลายมิติที่ต้องมองนะ เราการเตรียมกำลังเราพร้อมไหม ทหารเราแข็งแรงพอไหมอาวุธยุทโธปกรณ์เราปลอดภัยไหม มันทันสมัยกับเขาหรือเปล่าผมไม่ได้มุ่งหวังว่ามันจะต้องใช้เงินงบประมาณสูงๆซื้อเซเห็นว่าผมพยายามที่จะผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์เองแล้ว แต่มันไม่ง่ายนักหรอกครับ นะมันต้องใช้ทั้งอะไรเรียกโลหะโลหะ
ใช่ครับ
โลหะการน่ะ
ไปใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
วัสดุแล้วก็บางอย่างเราก็ต้องนำเข้ามาเป็นส่วนประกอบบางอย่างเราคิดเองทำเองเอาใช้ในเราก็ผลิตออกมาได้มากพอสมควรแล้วตอนนี้วันหน้าเราก็จะขายออกไปแต่เครื่องบินยังไปไม่ไหว ถูกไหมมันไม่คุ้มค่ามันแพงมากความเสี่ยงมันสูง โดรนเราไปได้เยอะแล้ว รถเกาะเราก็ไปได้เยอะแล้วเรือต่อในประเทศไทยเรือฟริเกตฟริเกตไอเรือลาดตระเวนไกลฝั่งขนาดที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ต่อแล้วตอนนี้นะ อย่างอื่นถ้าเกินจากนี้เราก็ต้องไป ต่อที่ต่างประเทศ